สาวลาวถึงกับร้องไห้เมื่อได้ยินนายจ้างไทยพูดสิ่งนี้ออกมาถึงกับจุกอกนะท่านผู้ชม
น้องมะนาวก็มาจากสปป.ลาวนะคะ ก็รักเหมือนลูกเหมือนหลานคนหนึ่ง
ก็ตั้งแต่ที่มะนาวมาอยู่ที่นี่นะครับ ก็จะเห็นว่าอยู่เหมือนกันทุกอย่าง กินก็กินเหมือนกัน
อือฮึ
คือกินข้าวหม้อเดียวกันนะพูดง่ายๆกับพวกเรา
อือฮึเหมือนเป็นหลานคุณยายทองนาคคนหนึ่งเลย
ใช่ครับเราก็กินเหมือนกันทุกอย่าง
อือฮึ
นอนก็รวมกันอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็อยู่เป็นลูกเป็นหลานนั่นแหละ
อือฮึ
เหมือนลูกเหมือนหลาน
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเขาก็ทำงานนะครับ
อืม
เท่าที่หน้าที่เขารับผิดชอบใช่ไหมแต่อีกส่วนหนึ่งเขาก็ผูกพันเป็นลูกเป็นหลานไป
ค่ะ อืม
ก็เชื่อว่าเขาก็คง
รู้สึกได้เนาะเราว่าเขารู้สึกนะ
รู้สึกถึงความอบอุ่น ที่เขาอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
อืม
ได้รับจากที่นี่
ค่ะ
นะครับนั่นคือแนวคิด ของ นายจ้างไทยนะครับคิดกับคนลาวเนี่ยไม่เคยมีการดูถูกไม่เคยมีการถากถางนะครับที่คนลาวมาคอมเมนต์ว่าคนลาวทำงานในไทยเนี่ยเป็นได้แค่ขี้ข้าเป็นได้แค่ทาสสยามนู่นนั่นนี่ แต่จากนายจ้างไทยมันไม่มีเลยครับมีแต่ความดีๆนะครับบ่าวยอดก็ขอขอบคุณนะครับนายจ้างไทยนะครับนะพี่นักข่าวสองคนนะครับนะที่ เป็นคู่ซี้ข่าวกันนะครับที่บ่าวยอดได้ดูในทางช่อง 9 นะครับ คุณกัมพูนะครับแล้วก็คุณรัชนีนะครับนะก็ขอบคุณนะครับที่เมตตาโดยเฉพาะเป็นแรงงานลาวนะครับบ่าวยอดเองก็ เป็นคนลาวนะครับที่ได้รับโอกาสจากนายจ้างไทยถึงแม้ว่าบ่าวยอดพูดตามตรงว่าบ่าวยอดอาจจะไม่ได้รับสิ่งดีๆเหมือนน้องนะครับแบบว่าเงินที่ เหมือน แบบว่าพิเศษได้เยอะแบบนี้ประมาณนั้นบ่าวยอดอาจจะไม่ได้รับขนาดนั้นแต่บ่าวยอดก็ได้รับน้ำใจนะครับ ความจริงใจที่นายจ้างไทยให้นะครับเพราะฉะนั้นบ่าวยอดก็ขอขอบคุณพื้นแผ่นดินไทยนะครับที่เปิดโอกาสให้คนลาวเข้ามาทำมาหากินนะครับแต่นะครับมันก็มีบางคนแหละครับที่ไม่ดีอย่างเช่นวันนี้ก็มีข่าวออกมาว่า สาวลาวนะครับนะ คือเป็นบุคคลต้องสงสัยนะครับใน การ ฆาตกรรมนะครับนายจ้างไทยนะครับแต่วันนี้บ่าวยอดก็อาจจะ ไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นนะครับบ่าวยอดจะมาพูดถึงเรื่องของน้ำใจของนายจ้างไทยนะครับที่ให้โอกาสนะครับนะให้โอกาสที่ ดีนะครับให้โอกาสที่ สำหรับคนลาวเพราะฉะนั้นคนลาวเนี่ยบ่าวยอดฝากเตือนนะครับนะฝากเตือนว่า ควรมีจิตสำนึกนะครับในเมื่อว่าคนไทยเนี่ยให้โอกาสเราแล้วนะครับคนไทยเนี่ยให้สิ่งดีๆกับเราแล้วเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยทิ้งไปอย่างน้องมะนาวเองนะครับเนาะเป็นคนสาละวันนะครับภาคใต้ของสปป.ลาวนะครับก็ได้รับน้ำใจจริงๆนะครับมันไม่ใช่เป็นการแสดงนะครับแต่มันเป็นเรื่องจริงๆซึ่งคนที่ได้รับแน่นอนว่ามันก็จะมีการร้องห่มร้องไห้ออกมาอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยบ่าวยอดก็ได้ทำคลิปนะครับเกี่ยวกับน้องไปคลิปหนึ่งแล้วที่ได้เห็น พี่นักข่าวนะครับนะ ก็ให้พี่นายจ้างนะ นายจ้างนะ นายจ้างเนี่ยนะให้เงินใส่ซองไปนะครับ ในการทำบุญ แล้วก็ให้เงินค่ารถนะ แล้วก็พี่สาวที่เป็นนักข่าวเนี่ยเขาก็ให้อีกนะครับ ซึ่งในกรณีการให้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ภูมิใจมากๆ นะครับ กับคนที่ได้รับ ซึ่งถ้าหากว่านายจ้างนะครับ ไม่ดีจริงนะครับ หรือว่านายจ้างที่ไม่เมตตาเราจริง ก็คงจะไม่มีโอกาสที่จะได้รับนะครับ สิ่งดีๆ เหล่านี้ ซึ่งแน่นอนว่าบ่าวยอดเชื่อว่าคนที่อยู่ สปป. ลาวเนี่ย ส่วนมากก็คือมาจากบ้านนอกนะครับ มาจากความจนนะครับ มาจากที่การไม่มีอยู่ไม่มีกินนะ มาอยู่ประเทศไทยชีวิตดีขึ้นนะครับ ได้รับน้ำใจจากนายจ้างไทย คือนายจ้างไทยอ่ะ เขาคิดแค่ว่าคุณต้องรู้จักสำนึกบุญคุณ เห็นไหมครับ เหมือนนายจ้างไทยพูดกับคนเขมรก็เหมือนกัน เขาอยากได้แค่คนที่รู้จักสำนึกบุญคุณนะครับ ส่วนคนที่เนรคุณนะครับ ไม่สำนึกบุญคุณเนี่ย ก็ควรที่จะหลบไปนะครับ ควรที่จะไม่ต้องมา เพราะว่าอย่างเคสล่าสุดนะครับ ที่มีข่าวออกมานะครับ มันก็ทำให้คนลาวเนี่ยครับ เสื่อมเสีย ทำให้คนลาวเนี่ยเสียหาย เพราะฉะนั้นอย่าครับนะ อย่าทำให้คนลาวด้วยกันเนี่ย ที่ทำมาหากินอย่างสุจริตนะครับ ที่ทำอาชีพเดียวกันกับคุณเนี่ย เกิดให้นายจ้างไทยเนี่ยระแวงว่าจะคนลาวเหมือนกันจะทำเหมือนกันไหมนะครับ แน่นอนว่าอาจจะได้ไม่เหมารวมแหละ แต่บ่าวยอดเชื่อว่ามันก็มีความระแคะระคายนะครับ วันนี้ได้เห็นถึงน้ำใจแล้วนะครับ น้ำใจที่นายจ้างไทยนะครับ มอบให้คน สปป. ลาว เพราะฉะนั้นอย่าทำให้ท่านผิดหวัง อย่าทำให้นายจ้างของเราเนี่ยที่เป็นคนคอยให้โอกาสนะครับ คอยให้เงินนะครับ ให้งาน ให้ที่อยู่ ให้ที่หลับที่นอน ให้ท่านต้องกังวลนะครับ อยากให้ทุกคนคิดนะครับ แล้วก็ไตร่ตรองกัน คือคนที่ถ้าเนรคุณแล้วเนี่ย บ่าวยอดเชื่อว่าความเจริญเนี่ยมันจะไม่มีนะครับ คือมันเป็นปัญหาหนึ่งนะครับนะ ปัญหาหนึ่งคือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ ที่บอกได้เลยว่าการที่ได้รับน้ำใจจากคนไทยเนี่ยมันเยอะมากนะครับ แล้วบางคนที่ไม่ได้รับจากนายจ้างไทยเนี่ย เขาก็จะไม่รู้หรอกครับ แต่คนที่ได้รับจริงๆ เนี่ย เขาจะรู้ แล้วมันก็มีเยอะกว่าที่ไม่ได้รับนะครับ คือถ้าเราอยู่นานๆ แล้วนะครับนะ อยู่แบบว่าหลายปี คุณก็จะได้รับความอบอุ่น หลายปีมันก็จะมีหลายกรณีนะครับ หลายปีอยู่หลายปีแล้ว แต่ไม่ได้รับ คุณมองตัวคุณหรือยังว่า คุณทำดีแล้วหรือยังนะ คุณทำสุดความสามารถแล้วหรือยังนะครับ คือมันเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับนะ มันเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ควรรู้นะครับ แล้วก็สำนึกให้ชัดเจนชัดแจ๋วว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าในกรณีที่ได้เห็นเนี่ย มันเป็นความภาคภูมิใจนะครับ ตอนนี้นะ มันเป็นความภาคภูมิใจของคนลาวที่ได้มีโอกาสทำมาหากินในประเทศไทย ที่ได้มีโอกาสรับใช้นายจ้างไทยนะครับ ซึ่งคนลาวเนี่ย บ่าวยอดเชื่อว่าจำนวนมากเนี่ยไม่ได้มีความคิดที่ไม่ดีกับนายจ้างไทย มีความคิดที่ดีๆนะครับ มีความคิดที่สุดยอดมาก ในนี้คือจากความรู้สึกส่วนตัวของบ่าวยอดนะครับ จากการที่บ่าวยอดได้เห็น และก็ได้สัมผัส ซึ่งคนลาวนะครับ ที่ได้รับน้ำใจจากนายจ้างไทยเนี่ย บ่าวยอดก็เชื่อว่าคงมีหลายคนมากๆ และก็คงมีไม่น้อยนะครับ ที่ได้ดิบได้ดีเพราะประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็บ่าวยอดอยากฝากถึงนะครับ คนลาวที่มาทำงานในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ไม่ให้เกียรตินะครับ แล้วก็ทำร้ายจิตใจหรือว่าถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ คลิปที่ได้ทำไปก่อนนั้นนี่คือ โอ้โห นะครับ อุบาทว์ชัดชั่วมากนะครับนะ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับบ่าวยอดได้ท่านผู้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ขอให้ทุกคนนะครับ มีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าได้ อย่าไข้อย่าจน จากใจช่องแรงงานลาว Channel ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ EP นี้ สวัสดีครับ